คำพูดอันทรงพลัง เริ่มต้นเช้าวันใหม่หรือก่อนนอน ด้วยการคิดบวก ฝังโปรแกรมความคิดบวก อย่างน้อย 21 วัน วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีและมีความสุข ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน บทเรียนที่ผ่านมาทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันเป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิตของตัวฉันเอง วันนี้ฉันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ฉันเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและเรียนรู้อยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่มีพลังและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันเลือกที่จะให้อภัยและปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต ฉันเต็มไปด้วยความรักและพลังงานบวก ฉันมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายอย่างชัดเจน ฉันมีความสุขที่ได้เป็นตัวเอง วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จ วันนี้ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ฉันยินดีรับมือกับทุกความท้าทาย ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันมอบความรักและความเมตตาให้กับทุกคนรอบข้าง ฉันมีความสามารถที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ฉันไม่ยอมแพ้ต่อทุกความท้าทาย ความสุขของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ความร่ำรวยของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็เติบโตและร่ำรวย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเลือกจะมีความสุข ฉันสร้างความสำเร็จด้วยมือของฉันเอง ฉันคือผู้สร้างโอกาสของตัวเองเท่านั้น ฉันเป็นผู้กำหนดลิขิตชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ฉันอยู่เหนือดวงทั้งปวง ฉันมีค่าและเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่รักและทุกคนอยากจะรู้จักฉัน วันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุขและแบ่งปันความสุขแก่ผู้คน ฉันมีความกล้าหาญที่จะตามหาความฝันของฉัน ฉันให้ความรักและได้รับความรักกลับมาเช่นเดียวกัน ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเองทุกๆด้าน ฉันมีสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยกำเนิดที่จะร่ำรวยเป็นที่รักและมีความสุข ฉันเป็นแหล่งพลังงานบวก ฉันสามารถเอาชนะความกลัวได้ ฉันสามารถเอาชนะทุกปัญหาได้ ฉันมีความสามารถในการทำทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจทำ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังมาถึงฉัน ฉันมีความอดทน เข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ฉันเลือกที่จะดูแลสุขภาพจิตและร่างกายของฉันให้ดี ฉันนอนเร็วและตื่นเช้าทุกวัน ฉันเป็นมากกว่าที่คนอื่นคิด ฉันเชื่อในพลังของการเปลี่ยนแปลง ฉันมีความมุ่งมั่นและไม่หยุดนิ่ง ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ฉันรักและยอมรับตัวเองทุกๆวัน ฉันสร้างความสุขให้กับตัวเองได้อย่างง่ายดาย จักรวาลนำพาชีวิตของฉันไปสู่ทิศทางที่ดีเสมอ ฉันมั่นใจในการเผชิญหน้ากับวันใหม่ ฉันมีพลังยิ่งใหญ่จริงๆ ฉันไม่กลัวอะไรอีกต่อไป ชีวิตฉันผ่านเรื่องราวมาก็เยอะแล้ว ตอนนี้ฉันจดจำรูปแบบที่แข็งแกร่งเท่านั้น ฉันขอบคุณตัวเองจริงๆ ที่เดินทางมาถึงวันนี้และต่อๆไป ขอบคุณหัวใจที่เข้มแข็งและอดทน ขอบคุณตัวเองที่มีเจตจำนงและรักษาสัญญากับตัวเอง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ฝันที่ฉันต้องการ ฉันรู้ชัดว่าฉันร่ำรวย ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงอย่างแน่นอน ฉันยินดีก้าวผ่านทุกบทเรียนที่จักรวาลจัดสรรให้ ฉันสัญญากับตัวเองและจักรวาลว่า เมื่อฉันก้าวข้ามผ่านมันทั้งหมด ฉันร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม ฉันมีความสุขสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม ทุกๆวัน ฉันไปสู่ความราบรื่น วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีและมีความสุข ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน บทเรียนที่ผ่านมาทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันเป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิตของตัวฉันเอง วันนี้ฉันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ฉันเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและเรียนรู้อยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่มีพลังและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันเลือกที่จะให้อภัยและปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต ฉันเต็มไปด้วยความรักและพลังงานบวก ฉันมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายอย่างชัดเจน ฉันมีความสุขที่ได้เป็นตัวเอง วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จ วันนี้ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ฉันยินดีรับมือกับทุกความท้าทาย ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันมอบความรักและความเมตตาให้กับทุกคนรอบข้าง ฉันมีความสามารถที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ฉันไม่ยอมแพ้ต่อทุกความท้าทาย ความสุขของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ความร่ำรวยของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็เติบโตและร่ำรวย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเลือกจะมีความสุข ฉันสร้างความสำเร็จด้วยมือของฉันเอง ฉันคือผู้สร้างโอกาสของตัวเองเท่านั้น ฉันเป็นผู้กำหนดลิขิตชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ฉันอยู่เหนือดวงทั้งปวง ฉันมีค่าและเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่รักและทุกคนอยากจะรู้จักฉัน วันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุขและแบ่งปันความสุขแก่ผู้คน ฉันมีความกล้าหาญที่จะตามหาความฝันของฉัน ฉันให้ความรักและได้รับความรักกลับมาเช่นเดียวกัน ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเองทุกๆด้าน ฉันมีสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยกำเนิดที่จะร่ำรวยเป็นที่รักและมีความสุข ฉันเป็นแหล่งพลังงานบวก ฉันสามารถเอาชนะความกลัวได้ ฉันสามารถเอาชนะทุกปัญหาได้ ฉันมีความสามารถในการทำทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจทำ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังมาถึงฉัน ฉันมีความอดทน เข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ฉันเลือกที่จะดูแลสุขภาพจิตและร่างกายของฉันให้ดี ฉันนอนเร็วและตื่นเช้าทุกวัน ฉันเป็นมากกว่าที่คนอื่นคิด ฉันเชื่อในพลังของการเปลี่ยนแปลง ฉันมีความมุ่งมั่นและไม่หยุดนิ่ง ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ฉันรักและยอมรับตัวเองทุกๆวัน ฉันสร้างความสุขให้กับตัวเองได้อย่างง่ายดาย จักรวาลนำพาชีวิตของฉันไปสู่ทิศทางที่ดีเสมอ ฉันมั่นใจในการเผชิญหน้ากับวันใหม่ ฉันมีพลังยิ่งใหญ่จริงๆ ฉันไม่กลัวอะไรอีกต่อไป ชีวิตฉันผ่านเรื่องราวมาก็เยอะแล้ว ตอนนี้ฉันจดจำรูปแบบที่แข็งแกร่งเท่านั้น ฉันขอบคุณตัวเองจริงๆที่เดินทางมาถึงวันนี้และต่อๆไป ขอบคุณหัวใจที่เข้มแข็งและอดทน ขอบคุณตัวเองที่มีเจตจำนงและรักษาสัญญากับตัวเอง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ฝันที่ฉันต้องการ ฉันรู้ชัดว่าฉันร่ำรวย ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงอย่างแน่นอน ฉันยินดีก้าวผ่านทุกบทเรียนที่จักรวาลจัดสรรให้ ฉันสัญญากับตัวเองและจักรวาลว่า เมื่อฉันก้าวข้ามผ่านมันทั้งหมด ฉันร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม ฉันมีความสุขสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม ทุกๆวัน ฉันไปสู่ความราบรื่น วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน ฉันเลือกที่จะมองโลกในแง่ดีและมีความสุข ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน บทเรียนที่ผ่านมาทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันเป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิตของตัวฉันเอง วันนี้ฉันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมี ฉันเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและเรียนรู้อยู่เสมอ ฉันเป็นคนที่มีพลังและทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ฉันเลือกที่จะให้อภัยและปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต ฉันเต็มไปด้วยความรักและพลังงานบวก ฉันมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายอย่างชัดเจน ฉันมีความสุขที่ได้เป็นตัวเอง วันนี้ฉันทำทุกอย่างสำเร็จ วันนี้ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ฉันยินดีรับมือกับทุกความท้าทาย ฉันเชื่อมั่นในความสำเร็จของตัวฉันเอง ฉันมอบความรักและความเมตตาให้กับทุกคนรอบข้าง ฉันมีความสามารถที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง ฉันไม่ยอมแพ้ต่อทุกความท้าทาย ความสุขของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ความร่ำรวยของฉันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร ฉันก็เติบโตและร่ำรวย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันเลือกจะมีความสุข ฉันสร้างความสำเร็จด้วยมือของฉันเอง ฉันคือผู้สร้างโอกาสของตัวเองเท่านั้น ฉันเป็นผู้กำหนดลิขิตชะตาชีวิตของตัวฉันเอง ฉันอยู่เหนือดวงทั้งปวง ฉันมีค่าและเป็นคนสำคัญ ฉันเป็นที่รักและทุกคนอยากจะรู้จักฉัน วันนี้ฉันเลือกที่จะมีความสุขและแบ่งปันความสุขแก่ผู้คน ฉันมีความกล้าหาญที่จะตามหาความฝันของฉัน ฉันให้ความรักและได้รับความรักกลับมาเช่นเดียวกัน ฉันยอมรับคุณค่าในตัวเองทุกๆด้าน ฉันมีสิทธิ์โดยชอบธรรมโดยกำเนิดที่จะร่ำรวยเป็นที่รักและมีความสุข ฉันเป็นแหล่งพลังงานบวก ฉันสามารถเอาชนะความกลัวได้ ฉันสามารถเอาชนะทุกปัญหาได้ ฉันมีความสามารถในการทำทุกสิ่งที่ฉันตั้งใจทำ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมีสมองอัจฉริยะ ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับโอกาสใหม่ๆที่กำลังมาถึงฉัน ฉันมีความอดทน เข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับความยากลำบาก ฉันเลือกที่จะดูแลสุขภาพจิตและร่างกายของฉันให้ดี ฉันนอนเร็วและตื่นเช้าทุกวัน ฉันเป็นมากกว่าที่คนอื่นคิด ฉันเชื่อในพลังของการเปลี่ยนแปลง ฉันมีความมุ่งมั่นและไม่หยุดนิ่ง ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ฉันรักและยอมรับตัวเองทุกๆวัน ฉันสร้างความสุขให้กับตัวเองได้อย่างง่ายดาย จักรวาลนำพาชีวิตของฉันไปสู่ทิศทางที่ดีเสมอ ฉันมั่นใจในการเผชิญหน้ากับวันใหม่ ฉันมีพลังยิ่งใหญ่จริงๆ ฉันไม่กลัวอะไรอีกต่อไป ชีวิตฉันผ่านเรื่องราวมาก็เยอะแล้ว ตอนนี้ฉันจดจำรูปแบบที่แข็งแกร่งเท่านั้น ฉันขอบคุณตัวเองจริงๆ ที่เดินทางมาถึงวันนี้และต่อๆไป ขอบคุณหัวใจที่เข้มแข็งและอดทน ขอบคุณตัวเองที่มีเจตจำนงและรักษาสัญญากับตัวเอง ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ฝันที่ฉันต้องการ ฉันรู้ชัดว่าฉันร่ำรวย ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงอย่างแน่นอน ฉันยินดีก้าวผ่านทุกบทเรียนที่จักรวาลจัดสรรให้ ฉันสัญญากับตัวเองและจักรวาลว่า เมื่อฉันก้าวข้ามผ่านมันทั้งหมด ฉันร่ำรวยมากขึ้นกว่าเดิม ฉันมีความสุขสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิม ทุกๆวัน ฉันไปสู่ความราบรื่น